เวลาเด็กๆร้องกรี๊ดนะคะแบบลงไปดิ้นกระเดวกระเดวเมื่อไม่ได้สิ่งที่ต้องการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ <laughs> เวลาไปตามห้างแล้วก็อยากจะได้นู่นอยากได้นี่พ่อแม่ไม่ซื้อให้นะคะ วิธีที่จะจัดการกับสภาวะอารมณ์อย่างเงี้ยให้ดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่การดุนะคะอย่าดุอย่าว่าเพราะว่าการดุว่าเด็กในสภาวะนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าข้างในใจของเขาเนี่ยมันระเบิดละมันระเบิดออกมาเป็นแบบร้องแล้วก็อะไรอะกรีดกราดกรีดกราดแล้วเนี่ยนะคะพอเราไปดุเนี่ยมันเหมือนการเทน้ำมันลงไปในกองไฟนะคะและวิธีที่สุดเลยก็คือต้องเทน้ำคือเอาน้ำไปดับไฟนะคะทำอย่างไรนะคะเราก็พูดให้เสียงเบาลงค่ะนะคะเทคนิคการพูดเสียงเบาลงเนี่ยบางทีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะลืมมองเพราะว่าเมื่อเด็กตะเบงเสียงดังพ่อแม่ฉันต้องดังกว่าเพื่อให้เธอฟังฉันเพื่อให้เธอหยุดนะคะเพราะนั้นโอ้โหก็เสียงก็จะดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นนะคะเราเปลี่ยนแค่นี้ค่ะพอลูกแหกปากนะคะ คือเรานิ่งๆเราอย่าทำให้มันแบบว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะคะทำเสียงนิ่งๆนะคะหรือไม่ก็ นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆสัมผัสเขาเบาๆนะคะไม่ใช่แบบไปผัวดึงจับมือคือให้หยุดดิ้นอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะก็ค่อยๆกอดเขาเบาๆนะคะแล้วก็อาจจะเริ่มกระซิบเสียงเบาๆให้เน้นว่าเบาๆนะคะอย่าลืมว่าพอลูกกำลังเสียงดังเสียงเบาของเราเนี่ยจะเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ลูกทันทีแต่ถ้าลูกเสียงดังพ่อแม่เสียงดังไปกันใหญ่นะคะกระซิบข้างหูเขาเบาๆค่ะ ลูกคะลูกอยากได้อะไร ไหนบอกคุณแม่ซิลูกพูดเสียงดังๆลูกร้องไห้อย่างนี้คุณแม่ฟังไม่รู้เรื่องนะคะแล้วหลังจากนั้นพอลูกเขาก็จะบอกเขาจะอยากจะได้อะไรเราก็ค่อยๆตะล่อมค่ะตะล่อมด้วยความใจเย็นนะคะเทคนิคอย่างนี้ก็คือเอาน้ำไปดับไฟไม่ใช่เทน้ำมันลงไปในกองไฟค่ะ